โอเค
เอาวินหา
ครับ
กับสาขาที่สิบห้าเนอะ
ใช่ครับ สาขาที่สิบห้าครับ
เป็นไงบ้างกับสาขานี้วิน
ครับ ก็จริงๆ สาขานี้เป็นหนึ่งสาขาที่เรา plan มานานมากๆ เพราะเป็นสาขาที่ space ใหญ่ที่สุดเลยครับผม
อืม
แล้วก็มีการลงทุนที่เยอะมากที่สุดตั้งแต่เราทำมาเลยครับ ก็ยังไงก็อยากฝากสาขานี้ด้วย
ทำไมวินเลือกที่นี่ให้เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุด
เอ่อเพราะว่าจริงๆ
ตั้งแต่
ผมชอบตั้งแต่มาดูโปรเจกต์แล้ว เรารู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ครบทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านโรงแรม ด้านออฟฟิศ ซึ่งมันพร้อม support เรื่องคนมากๆ เรื่อง traffic มากๆ อยู่แล้วครับ ก็ชอบตั้งแต่มาดู site ก่อสร้างแรก ๆ เลย เห็นแล้วแบบอยากอยากมาเปิดที่นี่ครับ
นอกจากสาขาเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดแล้วมันมีความพิเศษอะไรสาขานี้สำหรับ SOURI
ครับ มีเมนูชูครับ Madeleine จริงๆ เนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่านอกจากมาการองเนี่ยที่ทุกคนรู้จักอะครับ เรายังมีชู เรามี Madeleine ที่อยากให้ทุกคนลองทานมากๆ ซึ่งเรา transform มันเป็นรูปแบบชูแบบใหม่ Madeleine แบบใหม่ครับ อยากให้ลองทาน
ในระยะเวลากี่ปีกับการเติบโตมาถึงสิบห้าสาขา
หนึ่งปีครับ ประมาณเกือบๆหนึ่งปีครับ ก็
หนึ่ง
ใช่
หนึ่งปีกับการเติบโตของ SOURI เป็นไงบ้างวิน
โอ้เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากครับ เป็นเป็นเรียกว่าแบบคือเหมือนเราต้องแยกร่างอยู่ตลอดเวลาครับ คือเราทำงานทั้งสองฝั่งทั้งในวงการบันเทิงเอง ทั้งในฝั่งร้านขนมของเราเองอะไรครับทำให้แบบเราต้องจัดสรรเวลาของตัวเองให้ดีมากๆ เพื่อที่จะได้แบ่งเวลาทั้งสองฝั่งให้ดีที่สุด
อืม
หนึ่งปีถือว่าเติบโตเร็วมากเลยนะคะพี่
เออใช่หลายคนมองว่าเติบโตเร็วมาก
เหรอครับ <laughs> ก็พยายามพยายามทำทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณก็พอต้องขอบคุณแฟนๆด้วยแหละ แล้วก็ลูกค้าทุกคนที่ชื่นชอบในขนมเราถึงแบบเติบโตได้แบบเนี้ยครับ
ทีมหลังบ้านบริหารกันยังไงครับกับการกับสิบห้าสาขาที่ที่เปิดมา
<laughs> โอ้จริงๆอยากให้เห็นสภาพการทำงานเบื้องหลังมากๆว่าแบบทุกคนแบบหัวหมุนกันอยู่ในออฟฟิศอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพอเราเปิดร้านที่ขายเจ็ดวันทำงานกันทุกวันผลิตทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ operation เรา run ตลอดเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เกิดปัญหาตลอดเหมือนกันเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยก็คอยเซตระบบให้มันดีแล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆครับ
อืม แต่วินก็ยังมีเวลาคิดเมนูใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเลยนะ
โอ้เรื่องคิดเมนูใหม่ๆต้องยกให้พี่สาวพี่สาวเก่งมากใช่เพราะพี่สาวจบ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
Food Science มาด้าน
เออ
อาร์ แอนด์ ดี Food Innovation มาเลยครับก็ทำให้แบบเราได้ไอเดียใหม่ๆตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึงตอนนี้เราก็เริ่มมีทีม อาร์ แอนด์ ดี เข้ามาแล้วด้วยใช่
อืม เรามีส่วนไหมเวลาเมนูใหม่ๆจะร้อนอยู่มาสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเรามีส่วนได้ชิมทุกเมนูครับก่อนที่จะ launch ก็คือจะช่วยกันชิม
อืม
แบบให้มากที่สุดเพื่อที่จะดูว่าเสียงส่วนมากเป็นยังไงเออว่าอร่อยไหมชอบไหมอย่างเงี้ย
เออฮะ
มีเมนูไหนที่เราแบบเอ้ยชอบที่สุดอยากแนะนำบ้างในวันนี้
ครับ จริงๆล่าสุดนี่เพิ่งออกดูไบช็อกโกแลตมาการอง
อ่า
อยากแนะนำมากอร่อย
เหงื่อเหงื่อมาแล้ว
อร่อย
เหงื่อมาแล้ว
<laughs> อร่อยมากๆครับอยากให้ทุกคนลองทานได้เลยเพราะว่าจะเริ่มขายพรุ่งนี้แล้วเป็นวันแรกวันเสาร์
อ่ามันมันแตกต่างจากแบบว่าที่อื่นยังไงคะอันนี้ signature มันคืออะไร
ผมว่าความความกลมกล่อมของมันแล้วกันที่ผมชอบนะครับแล้วก็ตัวตัวหมี่ของดูไบด้วยที่รู้สึกว่ามันกลมกล่อมอะเออมันบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่อยากให้ทุกคนลองดูแล้วมันก็ไม่ได้หวานเกินไป
สำหรับ
จริงๆ เมนูแต่ละเมนูคือต้องผ่าน การลิ้มลองของวินของ
ใช่ใช่ใช่ครับก็คือจะให้ในออฟฟิศทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่เลยคือใครอยู่ก็จะให้ชิมกันให้เยอะที่สุดเพราะว่าเราอยากฟังเพราะมันต้องหลายเสียงอะเนาะมันเป็นเรื่องรสชาติมันก็ต้องแบบหลายมุมมองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครอบครัวก่อนไหม เห็นว่าคุณลงมือทำทุกอย่างเองแม้แต่ว่ามันมีภาพที่ว่าคุณมาตรวจงาน
เออ
<laughs>
decorate อะไรทุกอย่างคือวินลงลึกรายละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
คือ คือขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่จริงๆส่วนใหญ่สาขาใหญ่ๆผมจะลงเองหมดเพราะว่าเราเราต้องจ่ายตังค์เยอะเนาะ
อืม
<laughs> เราก็ต้องขอลงมาดูหน้างานหน่อยว่าโอเคนะมันจะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆอันเนี้ยตั้งใจมากๆอย่างที่บอกแล้วก็เรา
เออ
plan มานานมากกับสาขานี้ครับ
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีคุ้มค่ากับเหนื่อยไหมครับผลประกอบการ
ก็ก็โอเคครับก็โอเค <laughs> ก็โอเค
อุ้ยแค่โอเคเหรอ
คือแค่โอเคอ่า
เออ
มันมัน
ครับ
เออ
มันคืนทุนนานหรือยังคะคืนทุนนานหรือยังคะนี้
<laughs> ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับผม
แต่บางสาขาของหมดเร็วมากเลยนะไปตอนบ่ายซื้อไม่ทันแล้วหมดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
อันนี้คืออันนี้คือถามหรือบ่น
ๆ
อันนี้คือถามหรือบ่น
ครับ
<laughs> เฮ้ยพี่บูครับผมเราก็พยายามเอ่อในในภาคส่วนที่เป็นฝ่ายผลิตเราก็พยายามขยายด้วยเพื่อที่จะได้รองรับในการผลิตให้ทันกับหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีใครช่วยบริหารการเงินยังไงบ้างคะตอนเนี้ย
ใช่
เงินทุนแล้วเนี่ยเออ
<laughs> ช่วยตัวเองครับตอนนี้
เออ
ช่วยบริหารการเงินใช่
เออ
แต่งานคุณก็เยอะงานคุณก็แบบวิ่ง
ครับ
เออ
แต่คุณก็ยังเปิดสาขาถี่มากเลยนะ
โอ้โฮนี่เป็นเรื่องที่ท้าทายมากเพราะว่าแบบคือเหงื่อมาอีกแล้วทุกสัมภาษณ์
เออ หันหลังมาก็ได้ค่ะ
ผมว่าผมไม่ต้องหันหลังแล้วเนาะคือผมสามารถ
เออเป็น
เอาโอเค
ซับไปด้วยแล้วก็ตอบไปด้วย
ใช่พูดไปด้วยเพราะทุกคนเพราะทุกคนชินกับวินแล้ว
<laughs> คือผมเหงื่อออกตลอด
เนี่ยหน้าผากเหงื่อเต็มหมดแล้วลูก
เออ ครับก็จริงๆเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเพราะว่าอย่างก่อนหน้าเนี้ยก่อนหน้านี้ที่มาก็คือมาจากสนามบินเลย
เออ
ไปอิเวนต์ที่เกาหลีมาครับแล้วก็บิน
อ่ะก็จะถามไป
บินมาปุ๊บแล้วก็ลงเครื่องมาก็คือมาตรงที่นี่เลยครับใช่
เหมือน เหมือนงานวันนี้ก็เช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่งานวันนี้เลยใช่ที่มาจาก
ได้ข่าวว่าก็เพิ่งถึงเมืองไทย
เพิ่งถึงเลยครับแล้วก็ตรงมานี่เลย
โอ้คุณแบ่งเวลายังไงอ่ะที่มันแบบมันต้องทำแบบหลายไอ้นี่มากอ่ะ
ครับ ก็ <laughs> เออนั่นน่ะสิหรือว่าเรามีปีกแล้ว
เออ
ก็เอ่อคือเราก็อย่างไปเวลาเราต่างประเทศอย่างเงี้ยครับเราก็ประชุมออนไลน์
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามแบบติดต่อคุยคุยตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันเกิดความผิดพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าอายุมันเปิดร้านแล้วคุณก็เพิ่งแบบเออต้องแบบ
ใช่วันนี้ลุ้นมากเพราะว่าเครื่องอย่า
เออ
delay นะ
อ่า
เครื่อง delay นี่คือโอ้โฮจบเลยกับ plan วันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็โชคดีที่แบบผ่านมาได้ดีใช่
แต่ว่าเห็นบอกว่าปีอ่ะเห็นว่าปีหน้าก็คือจะขยายไปต่างจังหวัด
เข้าเรื่องมาดิ
ใช่ใช่ใช่ครับปีหน้าพยายามที่จะขยายไปต่างจังหวัดให้ได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเรื่องที่ท้าทายสำหรับผมมากคือการโลจิสติกส์ตัวมาการองไปเพราะว่า
แล้ว
เออ
มันแบบว่าเปราะบางมากๆอะไรเงี้ยครับเราก็ทำโมขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะได้ขนส่งได้อย่างปลอดภัยมากที่สุดแล้วก็คงคุณภาพให้ดีที่สุด
ใช่ แพลนเรากะว่าจังหวัดไหนก่อนเพื่อนเลยฮะสำหรับการไป
โอ้โฮจริงๆมี plan ไว้หลายจังหวัดเหมือนกันครับไม่ว่าจะแบบเชียงใหม่ขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบบหัวเมืองอะไรภูเก็ต
อ่าลองพัทยาใกล้ๆก่อน <laughs> อาจจะขนส่งง่ายอาจจะขนส่งง่ายไง
<laughs> นั่นน่ะสินั่นน่ะสิเดี๋ยวลองดู
ก็คือแปลว่าจริงๆมอง survey ไว้บ้างแล้ว
ใช่ครับเรา survey ไว้บ้างแล้ว
คิดจะคิดว่าจะได้เห็น สาขา สาขาแรกสาขาแรกของจังหวัด
ต่างจังหวัดเมื่อไหร่ จังหวัดไหนก่อนอะไรอย่างงี้ดีกว่าเออ
ประมาณช่วง
อืมประมาณผมว่าน่าปีหน้าครับปีหน้าแน่นอนปีหน้าแน่นอน
นี่ก็เหลืออีกสองเดือนมันก็ปีหน้า
<laughs> น่าจะกลางปีอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะช่วงกลางปี
แสดงว่าเรื่องการบริหารจัดการวินต้องค่อนข้างเป๊ะเหมือนกันเนาะเพราะถ้าส่งออกไปต่างจังหวัดมันก็ต้องมีการแบบควบคุมอะไร
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่เรื่องเรื่องท้าทายอย่างที่ผมบอกคือเรื่องขนส่งเรื่องคุณภาพของสินค้าต้องคงอยู่ให้ได้เหมือนทานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่แบบยากสำหรับเราเหมือนกันแต่ก็จะทำให้ได้ครับ
ใดๆเออ อ่า
ฝากฝากสาขานี้ก่อนนะ
ครับครับผมก็ฝากสาขาที่สิบห้าของ SOURI ด้วยนะครับผมที่นี่ครับผมก็ชั้นสามนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่
วันบางกอก ONE BANGKOK
พี่ขึ้นทีหลังแล้วกันที่นี่ครับผมเป็น Flagship Store สาขาที่ใหญ่ที่สุดยังไงก็ฝากด้วยครับ
อ่ะวินเพิ่งลงเครื่องกลับมาเลยเมื่อเช้า
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับการไปงานครั้งนี้
โอ้ดีครับเป็นเป็นงานที่รวมตัวศิลปินเกาหลีเยอะมากครับผมแล้วเราก็ได้เกียรติเป็นคนไทยคนเดียวที่ได้ไปแล้วก็มีต่างชาติประเทศญี่ปุ่นอีกแค่ท่านเดียวครับที่เป็นที่เป็นต่างชาตินอกนั้นจะเป็นศิลปินเกาหลีทั้งหมดเลยครับก็โอ้สนุกมากครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นอิเวนต์ที่แบบไม่ได้เป็นเชิงอิเวนต์ขนาดนั้นเป็นเหมือนเราเข้าไปปาร์ตี้ข้างในมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเขาคือ Prada เนี่ยเขาพยายามที่จะผสมผสานระหว่าง music กับแฟชั่นเข้าด้วยกันเขาเลยจัดอิเวนต์นี้ขึ้นมา
มีคนแซวว่ามันมีเฟรมพระเจ้าเกิดขึ้นด้วยอะค่ะ
อ๋อเหรอครับ <laughs>
เราเราได้เห็นที่มีแฟนๆแท็กมาหา
ใช่ๆเห็นครับเห็นครับก็จริงๆผมมีโอกาสได้เจอแบบเขาพวกเขาหลายหลายรอบแล้วนะครับเพราะเราแบบมีไป Fashion Week ด้วยกันแล้วก่อนหน้านี้เราเคยไปอิเวนต์ที่เกาหลีเหมือนกันของ Prada ครับผมก็มีโอกาสได้เจอกันหลายรอบแล้วก็คุ้นชินกันมากขึ้นก็เลยมีเรื่องให้คุยกันเยอะขึ้น <laughs> ครับ
เออเพราะมันก็มีแบบว่าเห็น moment ที่แบบคุยกันจอยกันอยู่
ใช่ครับก็ถามว่าเป็นไงเพราะว่าอย่างแจฮยอนเนี่ยครับเขาเพิ่งมาไทยเราก็เลยถามว่าแบบเป็นยังไงมาไทยแบบมาสองรอบเลยใช่ไหมบินไปบินกลับอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
บอกเขาไหมว่าถ้าคราวหน้ามาไทยบอกวินได้วินจะเป็นไกด์ให้
เออ
บอกเสมอครับบอกทุกคนครับเดี๋ยวเราดูแลให้แต่เวลาเราไปดูแลเราด้วยนะ
อ่า
<laughs> เออ
กับกับการทำงานกับแบรนด์อินเตอร์เป็นไงบ้างวิน
ครับ
แบรนด์ทำวินทำงานกับ Prada มานานแล้วพอสมควร
นานแล้วครับสองปีแล้วครับก็เอ่อผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็ในเรื่องของ connection ที่เรามีโอกาสได้ไปเจอศิลปินระดับโลกต่างประเทศมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเกิดขึ้นได้ยากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณแบรนด์ Prada ด้วย
จริงๆวินยังสนุกอยู่ไหมกับการทำงานที่มันเป็นแบบระดับ global หรืออะไรแบบเนี้ยที่เราต้องเดิน
เออ
สนุกครับสนุกสนุกมากเลยครับจ้างได้ครับเออสนุกในวงการบันเทิงก็จ้างได้อยู่ครับ
สายตลอด
<chuckles> ครับผมก็สนุกครับ enjoy
เออ
แล้วเรา
แต่ว่ามัน
ครับเรารู้สึกว่าเวลาเราไปอย่างต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นระดับ global ที่เราทำให้เราแบบมีโอกาสได้ไปเจอแบบพี่ๆศิลปินระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่หลายคนมันก็ต้องแลกกับการที่แบบโหเราแทบจะไม่มีเวลาทำเออทำอย่างอื่นเลยอ่ะ
เออไม่มีเวลาพัก
ครับก็
เพราะมันแบบ
ก็พักรอพักทีเดียว ตอนเราแก่ไงเออ
อ๋อ
อ๋อเกษียณ
ตอนแบบเราเกษียณแล้วอะไรเงี้ย
คิดอย่างนั้นเลยเหรอวิน
ใช่เราเราเกษียณเร็วหน่อยไงเราก็แบบทำงานหนักตอน
อ๋อ
เดี๋ยวนะคำว่าเกษียณเร็วหน่อยหมายถึงว่าถ้าสมมติคนอื่นเขาเกษียณ
นี้ ครับ
เกษียณไปประมาณสักห้าสิบหกสิบ
คุณโตเกษียณนะ วินนะ
ของวินวางไว้ไหมคะว่าแบบ
ผมว่าจะสักประมาณ สามห้า สี่สิบ
โอ้
โอ้ยก็เร็ว
โหเร็วไปลูก
วิน
ไปไหม
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเราเริ่มผ่อนละ
อันนี้ไม่ได้
อ่า
อ่า
อ่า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 
เริ่มแบบชิลๆแต่ว่าคือไม่ได้ขนาดแบบเลิกทำงานไปเลยนะ เราอาจจะแบบอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
สามห้าสี่สิบมันต้องประสบความสำเร็จในด้านไหนแล้วบ้างคะถึงแบบจะผ่อนจะผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ผม <laughs> ผมว่า
ได้ความเย็นแล้วตอนเนี้ย
ผมต้องไปอาบน้ำไหมครับเนี่ยหรือยังไง
ต้องอาบน้ำใหม่แล้วอ่ะ
<laughs> ครับ ก็ในด้านจริงๆในด้าน ถ้าเป็นในด้านวงการบันเทิงอย่างที่ผมบอกว่าผมก็อยากจะมี masterpiece ชิ้นหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นผลงานที่
ตำนาน
ให้คนจดจำที่เป็นเราจริงๆครับ แล้วก็ใน part ธุรกิจเองเราก็อยากจะทำให้เอ่อมันเติบโตแล้วก็มันสามารถ run ได้ด้วยตัวมันเองโดยที่อาจจะไม่ต้องมีผม involve เข้ามาเยอะขนาดนี้
ตอนนี้มันใกล้เคียงยัง
โอ
ใกล้เคียง้ยังยังโอเค
ยังเลยครับ
ไอเดีย
<laughs>
แต่
แฟนๆ
ยังเลย
แต่มันท้า
ใจชื้นแล้วว่าอีกนาน
เพิ่งเริ่มต้น
แต่มันก็ท้าทายนะเพราะบอกว่าถ้าวินบอกว่าเป็นสามสิบห้าตอนเนี้ยคือยี่ยี่ห้า
เออ เออ
ยี่สิบห้าครับสิบ
ยี่ห้าอีกสิบปี
เออก็อีกสิบปีมันท้าทายเหมือนกันนะ
ปีนะครับ สิบปีนะสิบปีก็นานนะ ก็ได้แหละได้แหละได้
ตัวเลขในบัญชีต้องเท่าไหร่ก่อนถึงจะเกษียณ
โอ้
โอ้ไม่
เนี่ยแหละมันเริ่มแล้วเอาแล้วแหละเนี่ยแหละ
ไม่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 
หมื่นล้านค่ะ
ไม่ไม่ครับไม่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 ได้มองเรื่องตรงนั้นเป็นหลักไม่ได้มองเรื่องนั้นเป็นหลัก
เออ ชงไป เออ เพราะคราวที่แล้วคุณบอกคุณเกินร้อยล้านไม่ได้
<laughs>
ตอนนี้ตั้งเป้าคุณก็ต้องสูงขึ้นเรื่อย
เออ
ก็เรื่อยๆจริงๆคือไม่ได้ไม่ได้เซตเป้าหมายในชีวิตให้มันเป็นเรื่องของตัวเลขหรือเรื่องการเงินเลยครับมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุขมากกว่าแล้วก็ enjoy แล้วก็สร้างสรรค์อะไรให้ให้มันเกิดประโยชน์กับสังคมด้วยอะไรก็เป็นสิ่งที่แบบอยากทำให้เกิดขึ้นให้ได้
ๆซึ่งแปลว่าหลังจากเนี้ยอีก ช่วงสิบปีเนี้ย
ครับ
สิ่งที่คุณจะทำมันก็คืออาจจะเป็นงานที่คุณเลือกมากขึ้นหรือเปล่างานในวงการที่แบบพอถ้าคุณต้องการทำ masterpiece อันนี้
เออ
ใช่ใช่ครับก็คือทั้งในผมว่าทุกอย่างเลยทุกทุก part ในของชีวิตของผมเลยก็จะพยายามแบบคัดสรรที่มันที่มันคิดว่าเราจะทำได้ออกมาดีมากที่สุดด้วยครับแล้วก็เป็นอะไรที่เหมาะกับตัวเราด้วย
อย่างอย่างปีหน้าผลงานของวินที่เราใกล้ๆจะได้ติดตามกันมีอะไรบ้างวิน
อ๋อปีหน้า
ช่วงเออช่วงไปถามปีนี้
นี่เดี๋ยว
เอออีกนิด
แล้วเออ
ปีปีหน้าก็จะมี Enigma สองครับผมแล้วก็
เออ
Scarlet Heart Thailand ครับ
อ่าอ่า
ถ้าเกิดเราเรียนพาร์ทได้ดูปีหน้าปะ
ได้เออ
ไม่น่า
เขาเขาเริ่มเขาเริ่มหรือยังโปรเจกต์นี้
กำลังเริ่มแบบเริ่มแบบว่าเรียนขี่ม้า
เออ เอ อ
เรียนขี่ม้า
อ่า
รู้เลย
ไม่เอานะ
<laughs> โอเคมีเรียนเรียนรำรำ
อ่
อ่า
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเรียน
า
acting เพิ่ม
อ่า
เรียนอะไรนะเรียนอะไรจากที่สองนะ
ลำ
อะไรนะ <laughs> รำรำครับรำ
รำรำ คือต้องทำไมต้องเรียนรำด้วยวิน
ได้เหรอลูก
เพราะว่าเพราะว่าในในเรื่องเนี่ยครับมันเป็นการย้อนยุค
อืม
ก็จะมีการรำถวายอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับที่ต้องเรียนด้วย
อืม
เออก็รอดู
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ปลายปีนี้เดี๋ยวเขาจะประกาศ line up ปีหน้าปีถัดไปแล้วนะ
ใช่ครับแต่ว่าไม่มีผม
อ่ะจริงอ่ะแน่ใจแน่ใจคุณพูดมาแน่ใจว่าไม่มีวิน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ใช่ใช่
<laughs> จริงๆยังรับยัง
ก็ จริงๆ Scarlet Heart นี่เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆแล้วเพราะว่าใช้เวลาถ่ายทำเนี่ยเกือบเกือบปีเลยครับเกือบทั้ง
เออ อืม
ใช่
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ไม่มีเวลาไปทำเรื่องอื่นใน
อืม
อืมแต่
ระหว่างนั้น ใช่
แต่พอพอมันไม่มีเวลาคนก็เลยจะแซวว่าไม่มีใช่ไหมคะวินจะไม่แบบหายไปก่อนใช่ไหมคะ
เออ
ไม่หายไม่หายไม่หายครับ
เออ
หลายคนแบบว่าผลงานมันห่างหายไปเลยเออคุณแบบหายหน้าหายตาไปแล้ววินไปอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ครับยังอยู่ฮะใช่คืองานในวงการก็ยังจ้างได้อย่างที่เรียนทุกคนไป
ยังอยู่เออ เออเออ
นะครับอย่าอย่าเพิ่งลืมผมไปเป็นภาพนักธุรกิจไปแล้ว
เออ เออ
ยังเป็นนักแสดงศิลปินด้วยครับใช่
งานศิลปินภาพยนตร์จ้างได้
ได้หมดเลยฮะ
เออไม่เหนื่อยเลยยัง
ได้หมดเลยฮะ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยฮะโอ้ยสบาย สบาย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่ไม่กี่วันนี้ Sport Day แล้วเราจะไปไหม
ไปครับไปอันนี้ไป
อ่ะปีอ่าปีปีนี้เราจะลงแข่งอะไรวิน
ปีนี้ผมจะเตะบอล อย่างเต็มตัว
อ๋อ อ่า
ปีนี้เราไปแบบว่าแค่แวบๆปีนี้เราจะ
อืม
full time
อืม
เป็นเป็น
เป็นนักฟุตบอล
ไม่แต่ล่าสุด
ตัวจริง
เลย
คือคุณเตเขาแซวคุณนะเมื่อปี
เออ
ครับ
ที่แล้วที่ว่าคุณเตะบอลได้แบบเออ global จริงๆ
เออ
<laughs> เพราะว่า
ก็คือเราพยายามจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดคือเราจะพยายามนำแบรนด์ที่เราถือทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในตัวเราเพื่อ represent แบรนด์ออกมาให้ดีที่สุด
อืม เออ เออ
ครับผม เพราะฉะนั้นของปีนี้รอติดตามนะครับว่าจะ
เออ
เออ
มีแบรนด์อะไรบ้าง
เพราะพี่โพบอกว่ารองเท้าเมื่อปีที่แล้วรองเท้าไม่กล้าเหยียบรองเท้าไปเลย
เออ
ไม่ใช่ปีที่แล้วเนี่ยคือผมไม่ได้จะเล่น
เออ
อ่า
แล้วผมเหลือแต่คู่นั้น ผมก็เลยแบบว่าอ่ะใส่นี้ลงเลยแล้ว
เออ
อ่า
กันใช่
อ่าโอเค
โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณคร
ครับได้ครับ
ค่ะ
ับ